สวัสดีค่ะสำหรับใครหากระบะสายใช้งานนะคะ อยากได้บัตรหลักงวดเบาๆนะวันนี้จัดให้เลยพี่จ๋าคันนี้นะคะเป็น โตโยต้า รีโว่ สองจุดสี่ นะคะ คันนี้เป็นตัว เจ แซด Edition รถปี ยี่สิบ นะคะ ราคาขายเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ พี่ๆเอาไปผ่อนเบาๆอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าเหนือราคาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวดูรถเลยจ้า ตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะเป็นสีบอลเทานะคะกระจังหน้าสันดาปสีดำนะคะ ตัดด้วยโครเมียมโลโก้โครเมียมนะจ๊ะ ตาไฟใสๆคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่จ๋า ล้อไม่หล่อนะ หลังไมค์มาคุยกันนะคะ เดี๋ยวดูแลให้นะนี่รถเข้าใหม่มีร่องรอยนะคะ เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้หมดเลย คันนี้ก็ตกข้างลูกค้าขาโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะคะ มือจับสีดำตัวแคปเปิดได้เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะ ว้ายท่อซิ่งนะคะคันนี้ คันนี้นะคะสี่หมื่นไมล์สี่หมื่นหกพันนะคะ ลูกค้าขาระบบไฟฟ้าแบบนี้ กุญแจรีโมท ข้อดีของ รีโวเนี่ยได้ แอร์แบ็ก สามลูกค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะ ฟังก์ชันวิทยุ อันนี้ฟังเพลงเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้ว เกียร์ธรรมดาหกสปีดเบาะผ้านะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าที่ซีลยังอยู่นะ บล็อกแม่แรงถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวเราใส่ให้นะคะน็อตซอกเดิมๆ แม็กอาร์คสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดู ท่อนะคะว่าจะดังสักแค่ไหน อุ้ยเอาเรื่องอยู่ อันนี้เหยียบไม่มิดนะ บางเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าขา ตาไฟท้ายใสๆนะคะแม็กไลเนอร์ตรงรุ่น กันชนมีให้นะจ๊ะ คันนี้เติมดีเซล น็อตเดิมๆนะจ๊ะ บอดี้รถสวยๆ ก็คันนี้ท่อซิ่งใช่ไหมแต่งแค่แม็กนิดเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋า เท่เลย เดี๋ยวห้องเครื่องกันว่า ทำอะไรมาบ้างไหม น็อตเดิมๆคันหน้าเดิมๆมอกแผ่นเพจอยู่แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้วนะคะ ท่อเนี่ยนะคะ เปลี่ยนท่อทั้งเส้นไหมจ๊ะ เปลี่ยนท่อทั้งเส้นนะจ๊ะคันนี้ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบ สำหรับพี่ๆที่สนใจ รีโวซิ่งคันนี้เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า